ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Garren Gamer นะครับในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวกิจกรรมขุมทรัพย์คูปองกันนะครับณตอนนี้กิจกรรมนี้นะครับได้อัปเดตสมบูรณ์แล้วนะครับก่อนหน้านี้มัน error นะครับกิจกรรมนี้นะครับจะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ ห้าถึงสิบแปด กันยายนนี้เท่านั้นนะครับกิจกรรมนี้นะครับเราต้องใช้คูปองสุ่มนะครับห้าคูปองก็มีโอกาสลุ้นรับคูปองหลักพันได้นะครับแล้วก็มีโอกาสลุ้นรับนะครับในส่วนของ skin ระดับ Ultimate ได้นะครับทุกครั้งที่เล่นนะครับ นี่ครับกิจกรรมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ นี่นะครับรายละเอียดก็ตามนี้นะครับนี่ครับกติกา กดเล่นนะครับเพื่อสุ่มรางวัลนะครับด้านซ้ายมือ นะครับหรือครึ่งหนึ่งของคูปองกองกลางนะครับทุกครั้งนะครับที่ผู้เล่นนะครับแต่ละคนกดเล่นนะครับจะเพิ่มคูปองไปยังกองกลางนะครับโดยจะสุ่มนะครับระหว่าง หนึ่งถึงห้า คูปองต่อการเล่นหนึ่งครั้งนะครับหากมีผู้เล่นนะครับได้รับคูปองจากกองกลางคูปองกองกลางนะครับจะลดลงตามจำนวนคูปองที่ผู้เล่นคนนั้นนะครับได้ทำการรับไปนะฮะแต่ว่านะครับถ้าคูปองกองกลางนะครับต่ำกว่าหกร้อยนะครับผู้เล่นจะได้รับคูปองกองกลางการันตีที่สามร้อยคูปองนะครับแล้วคูปองในกองกลางจะไม่ลดลงนะฮะแล้วก็คูปองกองกลางนะครับ จะสูงสุดที่ หนึ่งหมื่น คูปองนะครับ แล้วก็คูปองกองกลางนะครับจะไม่เพิ่มขึ้นจนกว่าจะมีผู้เล่นได้รับคูปองจากกองกลางไปนะครับแล้วก็ skin นะครับที่ผู้เล่นจะได้รับไม่การันตีว่าจะเป็น skin ที่ผู้เล่นยังไม่มีนะครับก็คือมีโอกาสได้ skin ซ้ำอ่ะประมาณนี้นะครับก่อนเข้าเล่นก็แนะนำนะครับไปเคลียร์ในส่วนของกล่องจดหมายก่อนนะครับมาครับผมก็งงเหมือนกันนะครับกิจกรรมนี้แต่ว่าผมจะสุ่มให้ดูนะครับ ไปครับเริ่มที่ ห้าคูปองก่อนนะครับ ไม่ต้องครับยืนยันครับ นี่ครับ มีโอกาสได้รับ สองพันสองร้อยห้าสิบ คูปองนะครับ ยังไม่ได้นะฮะ ตอนนี้ผมมีอยู่ ห้าพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด คูปองนะครับมีกี่ลบไปห้าก็ประมาณสาม สี่ หกนะฮะ โอเค สลับกันนะครับทีละสิบ สิบครั้งแล้วก็หนึ่งครั้ง อือหือ โอ้โห เกลือเหมือนกันนะครับนี่ทุกคน เสียไปละ อ่าประมาณห้าสิบห้านะครับ ต่อไปครับปึ๊บ อ่ามีได้รับในส่วนของหินเลื่อนขั้นนะครับ อ่าต่อไปแล้วกันนะครับปึ๊บ อ่าได้ skin ยู เอ นะครับมานะ แต่ว่าคูปองยังไม่ได้นะครับคูปองยังไม่ได้นะ คือมันเป็นกิจกรรมที่ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ จัดไปต่อครับ อือหือ ยืนยัน ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ โอ้โห ต่อไปครับ อ่าแปลกๆละ อ่าคูปองสะสม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืม แปลกๆนะครับมันจะคุ้มหรือเปล่าครับเนี่ยคูปอง <laughs> ที่สุ่มไปนะครับก็ดูคลิปนี้ไว้นะครับ ผมเสียไปประมาณแบบเยอะแล้วนะ เหมือนว่ายังไม่ได้คูปองคืนเลยครับ ผู้เล่นออฟไลน์อยู่โอ้โห โอเคสักครู่นะครับ ดูนะครับถ้ามันไม่คุ้มเพื่อนๆก็ไม่ต้องเล่นนะ เหมือนจะไม่ค่อย work นะครับกิจกรรมนี้ โอเคต่อไปครับปุ๊บ อืมได้ skin แรดนะครับ skin แรดเนี่ยหนึ่ง skin เหมือนว่าผมจะมีแล้วนะครับ skin นี้มีโอกาสได้ซ้ำด้วยนะครับ ปึ๊บ ไม่ได้คูปองเลยเหรอ แปลกๆแล้วครับเนี่ย <laughs> มันจะคุ้มหรือเปล่ากับกิจกรรมนี้ รางวัลอื่นๆนะครับ skin ตามนี้ โอเค อีกสักห้าร้อยคูปองแล้วกันนะครับ ปุ๊บไม่ได้ครับต่อไปครับ โอ้โหนี่ก็ไม่ได้ครับต่อไปครับปุ๊บ อืม อืม ผมไม่ได้อะไรเลยครับทุกคนดู สุ่มไปคือแบบ <laughs> โอ้โห ประวัติการเล่นดูครับทุกคน รับรางวัลตรงนี้นะครับ เหมือนว่าจะไม่ค่อยคุ้มเลยครับกิจกรรมนี้ โอ้โห มีโอกาสได้รับคูปอง อืม มันจะคุ้มไหมเนี่ย <laughs> ดูครับไม่ได้คูปองเลยนะ คือแบบ อ่ะ ดูครับเห็นไหมไม่ได้เลยครับ คูปองปัจจุบันสะสม มีโอกาสได้รับ หรือว่าต้องรอท้ายๆครับ เจ็ดพัน ละ เจ็ดพันหก เจ็ดพันแปด เจ็ดพันเก้า แปดพัน ครับจัดไปครับ นี่ก็ไม่ได้นะ หมดไปเกือบพันเลยครับ เห็นไหมไม่ได้เลยเลยครับทุกคน มีโอกาสได้รับโอ้โห คือเกลือมากเลยครับ ผมก็อ่าน โอเค มันจะเข้ากล่องข้อความนะครับถ้าเป็น skin น่ะ นี่ครับ ดู <laughs> ไม่ได้คูปองเลยครับ ผมมองว่ากิจกรรมนี้อาจจะไม่คุ้มนะ คือแบบ อะไรครับเนี่ย โหดูคลิปนี้ไว้นะครับ แล้วก็จำแล้ว ตัดสินใจนะครับว่าเฮ้ยกิจกรรมนี้ควรเล่นหรือเปล่า คือไม่ได้คูปองเลยครับทุกคนผมสุ่มไปหลายครั้งแล้วเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมเออ ได้แต่เพชรแดง ปึ๊บ อ่ะทีละห้า คือไม่ได้คูปองเลยนะครับหมดประมาณไปประมาณพันหนึ่งละพันกว่าครับพันกว่าคูปองเลยนะ คือไม่ได้รับคูปองตอบกลับมาเลยครับ หรือว่าผมอ่านรายละเอียดไม่แตกฉานครับเนี่ย อืม เห็นแล้วหนักใจ กิจกรรมก็ไม่มีตัวอย่างอีก กองกลางอะไรเนี่ย มีคนได้รับคูปอง สองพัน แม่คูปองเวลาเท่านี้เท่านี้ เห็นไหมมันก็ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้เลยครับทุกคน อ๋อได้นคร โอเคพอแค่นี้แล้วกันนะครับหมดไปประมาณ พันกว่าพันสี่พันห้าเลยนะ อ๋อ สองพันกว่าละพันหกละคูปอง อืม สรุปคือไม่ได้อะไรเลยจากกิจกรรมนี้ มีแต่เพชรแดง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  โอเครับไปแล้วกัน โอเคมาเช็คกล่องข้อความครับ อืมกระตุก error อีก โอเค เห็นไหม ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับในการมารีวิวกิจกรรมขุมทรัพย์ล่าคูปองนะครับเจ็บเลยครับผมเหลือคูปองหมดไปประมาณ อ่าประมาณพันห้าได้เลยนะพันห้าคูปองอ่ะแบบไม่ได้รับอะไรกลับเลยครับ ใครรู้รายละเอียดนอกจากนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ก็ตัดสินใจเอานะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่ากิจกรรมนี้นะครับแล้วแต่คนนะบางคนอาจจะมีดวงดีก็ได้นะครับ ดวงดีกับผมเนี่ยแบบได้คูปองไปฟรีแบบนี้นะครับครับมีคนได้ไหมมีคนได้อยู่นะครับ ส่วนใครนะครับอยากมี ไอ ดี เกม rov นะครับฮีโร่เยอะสกินไลน์ก็ทักมาได้ที่เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด นะครับของจริงต้องมาติดตามมากกว่า สองแสน คนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับมา อ่านี่ครับกิจกรรมอะไรเนี่ย ที่เขาบอกว่าแจก นี่ครับไอเทม คาปูนะครับนี่นะฮะบัคแคทคาปู เริ่มการทดสอบนะครับคุณเป็นบัคแคทที่เพิ่งมาใหม่ใช่ไหม ทับมั่วได้ไหม ตอบมั่วได้ไหม ปึ๊บ โอเค ได้รับอีโมจิ รับรางวัล นี่ครับ อีโมจิถาวรด้วยนะ เออ โอเค ประมาณนี้นะครับ ในการมา รีวิวกิจกรรมนี้นะครับ เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ